สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดวันเสาร์ เราก็ทำ เรียกว่าต้มข้าวใส่ทุกอย่างที่มีในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ก็จะมีปลากระป๋อง ปลากระชูชีปลากระป๋องนะ มีปลากระป๋องด้วย อันนี้เป็นกระเทียม พริก แล้วก็มีหอยลาย หอยลายที่บรรจุในกระป๋อง อันนี้ก็ใส่ไป3อย่างเลย ก็ไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะ เพราะว่ามันเค็มแล้ว แป๊บเดียวก็สุก อันนี้เป็นข้าวกล้องก็จะสุกช้าหน่อย เลยใช้ไฟแรง เราก็รอให้ข้าวมันเดือดก่อน สัก 15 นาที 20 นาที แล้วค่อยใส่ปลากระป๋องเข้าไป แล้วก็เอาข้าวมาทับไว้ข้างบน น้ำก็จะแห้งพอดี ก็เป็นเหมือนข้าวอบปลากระป๋องอะไร แต่มันก็จะมีน้ำนิดนึง ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย เผ็ดเค็มเปรี้ยวพอดี
光都没你耀眼，可爱105度的你，体贴青春的蒸馏水。
นี่คืออะไร หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ชิมดูก็กินได้นะ
Super Idol 的笑容都没你的甜，到了。
มีอะไรก็กินกินไป กินเพื่ออยู่ ถ้วยเราก็จะเป็นถ้วยเล็กๆ ส่วนหม้อนี่ก็ซื้อได้ทั่วไป สั่งออนไลน์นั่นแหละ อันนี้ใช้ทนมากนะ ปีที่แล้วเลยนะเนี่ย นี่เข้าปีที่2แล้ว ปลากระป๋องชิ้นเบ้อเริ่มเลย คือเต็มหม้อนี่ก็เช้าเที่ยงเย็นนะ แต่ตอนเย็นบางทีเราก็ไม่ค่อยได้กิน จะกินอิ่มไว้ตอนเช้า ขี้เกียจกินหลายรอบ แม้แต่ตอนกินยังขี้เกียจเลย อร่อยนะ มันก็จะหวานๆเผ็ดๆ จากน้ำยาปลากระป๋องอะ น้ำเครื่องปรุงปลากระป๋อง จะบอกว่ายังไม่ได้หวีผมไม่ได้อะไรเลย ตื่นมาก็กินก่อนละ คืนก็นอนดึกอะ นอนประมาณ4ทุ่ม คือเป็นแบบนี้ทุกคืนเลยที่แบบว่ากะว่าจะนอนสัก2ทุ่ม3ทุ่ม แล้วก็ตั้งใจกับตัวเองว่าจะไม่เล่นโทรศัพท์ ปิดไฟแล้วเล่นโทรศัพท์อะ เสียสายตามาก มันแสบตาปวดตา แต่ว่าพอเราเลื่อนดูฟีดไปเรื่อยๆ มันก็เพลิน แป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งแล้ว 2ชั่วโมง เมื่อคืนตั้งใจว่าจะนอน2ทุ่ม ก็นอน4ทุ่มอีก แต่เราเป็นคนตื่นเช้า ต่อให้นอนดึกแค่ไหนชั่วโมง2ชั่วโมง ร่างกายมันก็จะดีดตัวขึ้นมา 6โมงตี 5เงี้ย เพราะนั้นต้องพยายามนอนแต่หัวค่ำ ถ้วยนี้ก็พอดีกินนะ เขาขาย 25 บาท แล้วก็มีฝาปิดด้วย เขาเรียกถ้วยต้มมาม่า พอดีสำหรับสองมื้อได้นะ ถ้วยเล็กๆ เนี่ย เช้าเที่ยง เราก็ไม่ได้กินเยอะ เอาเป็นอิ่มพอนะคะ มีโปรตีน มีข้าว มีผักเนี่ย ในถ้วยเดียวกันนี่แหละ อยู่คนเดียวก็ทำกินง่ายๆ แบบนี้ทุกวัน ไม่ได้อะไรมากมาย เราชอบต้มข้าว ไม่ชอบซื้อกับข้าว เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเค็มมากเลย เมื่อวานนี้ตกใจ ซื้อข้าวคะน้าหมูกรอบมา เราว่ามันเค็มสุดๆ ในชีวิตเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าปกติแล้วเรากินไม่ปรุง แต่พอไปรับประทานอาหารที่เป็นอาหารสั่งสำเร็จรูป อาหารตามสั่งอะ จะรู้รสชาติมันจัดมากๆ เลย